60 วินาที ตอบให้ถูกทั้งหมดนะว่าเจมีไนน์ทำหน้าเป็นอีโมจิแบบไหน อันนี้คือตัวอย่างนะครับ แค่หน้าครับ แค่หน้าเขาอาจจะมีท่าด้วยก็ได้
มีท่าด้วยดีกว่า
โอเคนะฮะลูกคุณหนูจะคอยช่วยนะครับ แต่ตอนนี้โฟร์ททำอะไรกับลูกคุณหนูฮะ อะไร ขอมือขอมืออ่ะ โอเค ลูกคุณหนูคอยช่วยนะครับอ่ะพี่เจมมาเลย มาเลย 60 วินาทีทีมงานเตรียมจับเวลานะครับ ตอบให้ถูกทั้งหมดว่าเขาทำท่าไหนนะครับ ถ้าคิดว่าเป็นอันไหนยกแผ่นป้ายขึ้นมา โอเคนะครับ พร้อม 1 2 3เอาถูกต้องครับไป ปลาถูกต้องครับ
โอ้ง่ายเกิน
ถูกต้องครับผมหนู กระต่ายถูกต้อง ไปเรียบร้อยนะครับ ได้ครบทั้ง5 อีโมจิเลยเก่งมากตะกี้ดูลูกคุณหนูหรือดูพี่เจม ดูพี่เจมเป็นหลักนะครับอ่ะ
โอเค
เก่งแบบนี้นะฮะวันนี้ก็มีของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับ จากเนโกะนะมอบให้เลยนะ เดี๋ยวพี่เจมมอบให้กับผู้โชคดีได้เลยนะครับ
ป๊าป๊าเหรอ เต้นกับป๊าป๊าไง
ข้อที่สอง
โอเค ข้อที่2พี่โฟร์จะเป็นคนเล่นนะครับ และ
เนโกะเป็นคนใบ้
ลูกคุณ
อ๋อลูก
หนูช่วยก่อนลูกหนูช่วยก่อน
โอเคได้เลย
ทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้ว
ถ่ายรูปถ่ายรูปสักเล็กน้อยนะครับ
ลูกลูก เข้าเฟรมเข้าเฟรมลูก
นี่ ถ่ายรูปกับป๊าป๊า
คือนางแบบสู้กล้องมากนะคุณหนูเนี่ย
ใช่ปะ อยากเข้าตลอดเวลา
โอเคต่อครับต่อ คนที่สองมาเลยครับ คนที่สองมาเลยนะครับ เล่นกับโฟร์นะครับ
ลูกคุณหนูดูนะ แล้วก็ทำตามเลยนะ
พร้อม
เอาฝึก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 
60 วินาที เริ่มครับ
ไปทำท่า
อันไหน ถูกต้อง
เก่งมาก
เอาทำ
อบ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 ถูกต้องครับไป
โอ้มีเสียงด้วย
โอ้โห
โอ้ตายแล้ว เดี๋ยวไปตามก่อน
ต่อไปครับ ต่อไป อันนี้
เอามาลูกคุณหนูทำท่า
ถูกต้องครับ
กูไม่ได้ดูท่าแล้วกูฟังเสียงไง
โอ้นี่ยาก
ยากยาก ถูกต้องครับยูนิคอร์น และสุดท้าย ถูกต้องครับเยี่ยมยอดครับถูกหมดเลย รับไปเลยของรางวัลจากเนโกะครับพี่โฟนมอบให้ครับ
เออ
โอเคถ่ายรูปกันสักเล็กน้อยนะครับ
นี่เข้ากับคุณพ่อว่ะ
ต่อไปนะฮะพี่เจมส์นะฮะกับผู้โชคดีหมายเลข3นะครับโดยที่จะมีนะฮะน้องเนโกะเป็นคนช่วยบ้างนะครับ โอเคมาเลยครับมาเลยนะฮะหมายเลข3ครับเรียนเชิญครับ เนโกะจะเป็นคนช่วยนะครับ
เต้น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 เร็วเต้นเร็ว
น้องเนโกะนะครับ
เต้นเข้ากับเพลง โยกโยก
เออ
โอเค
เออ พ่อเขาพาแดนว่ะ
ขอแผ่นป้ายครับมา60วินาทีพร้อม
เหนื่อยแล้วไม่ได้
เริ่มครับ น้องเนโกะเนโกะเห็นไหม
เหนื่อยแล้วเหรอ
คิดว่าเป็นอะไรพี่เจมส์ หมูถูกต้อง น้องเนโกะ ถูกต้องครับ
เออป๊าป๊าสเต็ปขาไฟว่ะ
ถูกต้องผีเสื้อ งูถูกต้องและสุดท้ายอยากเห็นท่านี้คุณเจมส์ว่ายังไง เป็น ถูกต้องครับนะทำได้นะภายใน60วินาทีนะรับไปเลยนะครับ gift set นะฮะจากทางเนโกะนะครับมาเลย นี่ครับพี่เจมส์มอบให้หมายเลข3นะครับถ่ายภาพกันฮะ
มา
โอเคมาหมายเลข4ครับ
ผมไม่อยู่ฝั่งเดียวกับเขาปะ
ได้
ใช่ไหม
อยู่ฝั่งเดียวกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวนะฮะหมายเลข4มาอยู่ฝั่งนี้เลยครับอาจจะได้ดูกันง่ายๆนะครับ
เชิญฝั่งโน้นเลยครับ มา ตามมานี่
โอเค
ไป นะ
พร้อม60วินาทีจับเวลา
ไปกางแขนกางขาแล้วก็เดิน
ถูกต้องครับ
ไปทำขาทำขา
ถูกต้องครับ
ทำเลยทำ
ล้อสำรวยอ่ะ
อะไรคิดว่าอะไร คิดว่าอะไร ยาวๆยาวๆถูกต้องยีราฟ
พอลูกเขาเล่นกันมาคอย
และอันนี้ พี่โฟส ใต้ตาดำและแพนด้าและสุดท้าย
โอ้ย
อันนี้คืออะไร
ล้อสำรวยล้อสำรวย
โปรโมชั่นเหรอ
เรียบร้อยครับถูกต้องครับนะรับไปเลยนะครับ
เย้
gift set นะจากเนโกะนะครับมอบให้เลย โอเคนะครับถ่ายภาพกันนะครับแล้วต่อไปนะครับเรียนเชิญนะฮะ ผู้โชคดีนะครับลำดับที่5นะครับถึงลำดับที่10นะฮะมา standby ข้างเวทีได้เลยนะครับ ผู้โชคดีลำดับที่5ถึงลำดับที่10นะครับเราจะมาเล่นเกมต่อไปกันนะครับ เรามาเริ่มที่นะฮะ เจมินายก่อนนะครับเจมินายนะครับจะได้เล่นกับผู้โชคดีนะครับลำดับที่5ถึงลำดับที่7นะครับรวมถึงลูกคุณหนูด้วย
ครับผม
ลูกคุณหนูเล่นก่อน